เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครฉลองครบรอบ สิบ ปีนะ ครั้งนี้เราจะมาเริ่มกันที่คุโรซากิอิจิโกะฉลองครบรอบ สิบ ปีกันก่อนเลยนะ ในส่วนของลูเคียเดี๋ยวจะตามมาอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เรามาดูอิจิโกะกันก่อนนะครับสำหรับอิจิโกะในเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ สิบ ปีเนี่ยแน่นอนว่ารูปลักษณ์พิเศษแบบนี้คุณจะไม่ได้เห็นในการ์ตูนนะครับ แต่ว่าจะเห็นแค่ในเกม BleachBraveSouls เท่านั้นนะ เพราะว่านี่คือร่าง original ในเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีความดูดีแค่รูปลักษณ์นะ ภาพรวมความเก่งจาก Ability และ gameplay ผมบอกเลยว่าไม่ด้อยกว่าคนอื่นแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับอิจิโกะเป็นเผ่าเดิมนะก็คือเผ่ายมทูตนะครับออกแบบเป็นตัวละครสีส้มนะอิจิโกะชอบสีส้มมากจริงๆ มีเวอร์ชั่นที่สีส้มน่าจะเยอะสุดแล้วนะครับก็ตามสีหัวนะครับแล้วก็เป็นสาย skill นะครับค่า เอส พี เนี่ยสูงสุดในเกมเลย เก้าร้อยห้าสิบ หน่วยนะถือว่าสูงมากจริงๆนะครับนอกจากนี้ตัวของอิจิโกะเป็นผู้สังหารมนุษย์แบบ plus ด้วยนะครับตีมนุษย์แรงขึ้นมากกว่าปกตินะอันนี้เนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงคือหลังๆตัวเกมเขาเอาลูกเล่นในการ killer สองเผ่าออกนะสมัยก่อนเนี่ยบางตัวละครที่มันเทพๆนะ killer สองเผ่าใช้งานคุ้มค่ามากนะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเหมือนแบบไม่ให้และสองเผ่าเอาไปแค่เผ่าเดียวพอ <laughs> จะได้ขายตัวละครอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะเอออันนี้น่าเสียดายนะรู้สึกว่าตัวละครที่แบบ killer สองเผ่าเนี่ยออกมาล่าสุดน่าจะปีที่แล้วเลยก็คือโทชิโร่ม่วงนะหลังจากนั้นคือไม่เห็นเลยน่าเสียดายจริงๆนะครับอิจิโกะมีในส่วนของความสามารถใหม่ด้วยนะก็คือ อี เอ็กซ์ Skill นะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ยจะเพิ่มความแรง skill ตามนี้เลยนะอันเนี้ยคือเลเวลถ้าไม่ตายนะครับถ้าเกิดคุณเลเวลถ้าไม่ตายเลเวลหนึ่งจะได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลเวลถ้าไม่ตายคืออะไรไอจำนวนทับตรงนี้แหละนะไอจำนวนทับตรงเนี้ยจำนวนเบิกช่องตรงเนี้ยนะครับก็คือที่เราชอบพูดกันติดปากหนึ่งทับห้า สองทับห้า สามทับห้านะแต่ถ้าเกิดเอาแบบพูดแบบทางการก็คือเลเวลถ้าไม่ตายนะครับก็จะแรงขึ้นตามจำนวนเลเวลถ้าไม่ตายของคุณถ้าคุณห้าทับห้าก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ อี เอ็กซ์ Skill เนี่ยจะส่งผลให้กับตัวเองหรือจะใส่เป็นลิงก์ก็ได้พูดง่ายๆถ้าเกิดคุณใส่เป็นลิงก์คุณจะได้ความสามารถ อี เอ็กซ์ Skill เข้าไปด้วยแล้วก็ความสามารถของลิงก์ของอิจิโกะเข้าไปด้วยซึ่งลิงก์ของอิจิโกะจะช่วยลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับถ้าเกิดคุณใส่ให้ตัวละครสีส้มนะครับในช่องแรกจะได้ความสามารถ อี เอ็กซ์ Skill ก็จะได้ในเรื่องของลด cooldown skill อันนี้ได้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วกับความแรง skill จากความสามารถ อี เอ็กซ์ Skill ตามจำนวน เลเวลท่าไม้ตายของคุณ ยิ่งเลเวลท่าไม้ตายเยอะเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งบวกเยอะสุดนะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะขออภัยในเรื่องของลิ้นพันด้วยในบางจังหวะนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถของอิจิโกะกันบ้างนะครับเริ่มที่ skill passive ก่อนเลยนะ skill passive ที่อิจิโกะได้รับเนี่ยหลบฉุกเฉินบวกสองครั้งด้วยกันนะก็หลบได้มากขึ้นกว่าปกตินะครับเพิ่มความกว้างของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ skill เนี่ยกว้างมากนะครับตัวของอิจิโกะเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง skill กว้างอยู่แล้วนะครับถ้าเลือดของอิจิโกะเต็มนะครับจะได้ในเรื่องของลด cooldown skill เสริมไปด้วย หกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยดีมากๆนะส่งเสริมให้ skill ของอิจิโกะเนี่ยมันออกได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่า skill สองกับ skill สามของอิจิโกะเนี่ยเขา cooldown ช้ากว่าปกติด้วยนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่รุนแรงกว่าปกตินะคุณจะเห็นไอ้ หนามๆแง่งๆเนี่ยนะมันบ่งบอกว่า skill นี้เป็น skill พิเศษมันจะแรงขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับ ability ที่อิจิโกะได้รับนะครับความแรง skill ไม่มีกักเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหลังๆหลายคนชอบบ่นว่าเฮ้ยบางตัวมันกักความแรง skill นี่ไม่กักเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แบบเต็มๆนะครับมีในเรื่องของเลือดเต็มนะครับถ้าเกิดคุณทำเงื่อนไขเลือดอิจิโกะเต็มหลอดอยู่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆนะส่งเสริมทำให้ความแรงของอิจิโกะเนี่ยแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ตัวของอิจิโกะนะครับไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมถึงเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะมีสถานะ plus นะที่แบบมีเติมบวกตรงเนี้ยนะครับและหลังๆเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นบ่อสถานะ plus แล้วตอนเนี้ยเพื่อนๆที่ทำการตีกิ้วหรือว่าลง Limit Breaker Quest น่าจะได้เห็นแล้วนะบ่อที่มันมีความสวยงามเป็นพิเศษ นะแต่ว่าแฝงไว้ด้วยความอันตรายนะครับอันนั้นเนี่ยใครที่มีค่าต้านทานเนี่ยแค่หนึ่งร้อยกันไม่อยู่นะครับคุณจะกันได้แค่ครึ่งหนึ่งก็คือคุณจะหายเร็วกว่าปกติครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณจะไม่ติดเลยคุณต้องทำสองร้อย up แบบอิจิโกะซึ่งอิจิโกะยืนแช่ได้ทุกบ่อไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับยืนสบายๆเลยนะครับณปัจจุบันมีเพียงแค่อิจิโกะกับลูเคียเท่านั้นแต่หายห่วงได้ไอ้บ่อ plus เนี่ยมันยังไม่เป็น standard นะครับแต่อนาคตไม่แน่นะตอนนี้เอามาแบบ ปลายเปิดก่อนนะอนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูนะครับเบิ้ล hit skill บวกสามนะรุนแรงแน่นอนในส่วนของ skill และก็ที่สำคัญนะครับเฉพาะอิจิโกะคนเดียวเท่านั้นในณปัจจุบันก็คือเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายบวกสองนะเออแอนิเมชันถ้าไม่ตายอิจิโกะเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่อลังการไงนะเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายก็เพิ่มขึ้นมาด้วย <laughs> อันนี้ผมมั่วนะ <laughs> เออแต่มันก็สมควรได้นะเพราะว่าถ้าไม่ตายมันแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากจริงๆนะครับ เมื่ออิจิโกะทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับติดนานขึ้นห้าวินาทีด้วยนะแล้วก็อิจิโกะจะทำให้เผ่ามนุษย์นะครับที่สู้ด้วยเนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับติดลดค่าป้องกันมาให้ด้วยนะถ้าศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายโดนลดค่าป้องกันไปนะครับและอิจิโกะเนี่ยท่าไม้ตายมี debuff ด้วยนะครับผมบอกเลยคุณกดท่าไม้ตายไปเนี่ยศัตรูที่โดนท่าไม้ตายยุ่ยต่อให้มันไม่ตายนะคุณกด skill ทับไปเนี่ยสัก skill สอง skill น่าจะหายได้เลยนะครับเพราะศัตรูคือแบบยุ่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินให้ด้วยนะครับทำให้ตัวอิจิโกะเนี่ยหลบได้ไกลกว่าปกตินะครับเอาไป combo กับ หลบบวกสองนะครับกลายเป็นหลบได้เยอะกว่าเดิม แล้วก็หลบได้ไกลกว่าเดิมเข้าไปด้วยนะครับยกเลิก super armor นะตัวละครที่มี super armor ไอ้พวกบอสในการตีกิลนะที่เป็นบอสพิเศษที่มี super armor หรือว่า Limit Breaker Quest เนี่ยมันจะกันไม่อยู่นะมันจะลงไปนอนหมดเลยถ้าโดนการโจมตีนะครับแต่ไม่แสดงผลใน พี วี พี นะไม่นั้นโกงเกินนะครับไม่สนใจการการศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูด้วยนะตีทะลุไปได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้าย เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับต้องเป็นอิจิโกะทำเองนะจะได้ boost เอส พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โหดมากๆในเรื่องของความแรงนะเออได้ boost ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ในเรื่องของความแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะครับภาพรวมเป็นตัวละครที่แรงเลยสำหรับอิจิโกะนะครับเรามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับอย่างแรกมาดูในส่วนของคัมภีร์ก่อนนะคัมภีร์ผมใช้เป็นสายเดิมนะครับก็คือขึ้นต้นด้วย เอส พี ช่องสองเอาเป็น เอฟ ซี เอส ช่องสามเอาเป็น เอ ดี เค ปิดท้ายนะครับช่องสุดท้ายเป็น เอส พี สามดาวนะครับซึ่งบางคนเล่นเป็นสายตีกิวนะหลังๆคือมันแพร่หลายมากนะครับก็คือเน้นในเรื่องของคริก่อนจะให้ความสำคัญกับคริก่อนก็คือช่องแรกเอาเป็นครินะครับคือจัดเรียงเหมือนกันนะแค่สลับกันระหว่างคริกับ เอส พี ส่วนช่องสุดท้ายก็เป็นครินะครับอันนี้คือเป็นสายตีกิวนะครับหลายคนเขาใช้กันนะแต่ตัวผมยังนิยมใช้แบบดั้งเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่การใช้งานนะครับมันค่อยไปปรับเปลี่ยนได้เวลาเอาไปตีกิวนะแต่ว่าเสียเงินนะถ้าคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะเสียเงินแปดล้านบาทนะครับแต่ ใช้คำว่าแปดล้านครั้งดินะครับแต่ว่าหลังๆใครรวยเงินก็ทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับที่ผมใช้งานนะครับผมใช้ตามนี้เหมือนเดิมเลยนะเน้นในเรื่องของ skill เป็นหลักนะในการลงพวกดันทั่วไปพวก Limit Breaker Quest ผมใช้แบบนี้หมดเลยนะครับก็เน้นในเรื่องของพลังกดวิญญาณค่า เอส พี นะค่า เอฟ ซี เอส นะครับหรือว่าความแรง skill นะซึ่งตารองหัวหน้าดีมากๆนะส่วนออฟลอง ผมใช้เป็นในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณอันนี้เอาให้สอดคล้องกับค่าที่เพื่อนๆให้เป็นค่าหลักนะครับถ้าเกิดตีกิวเพื่อนๆเล่น เอฟ ซี เอส เพื่อนๆก็ใส่เป็นคริไปก็ได้นะเอาให้มันสอดคล้องกันอะนะให้มันสอดคล้องกับค่าหลักที่เพื่อนๆให้นะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดันด้วยอันนี้คือแบบดันส่วนมากใช้แบบนี้นะครับดันทั่วไปแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตีกิวอาจจะมีของตีกิวเสริมเข้าไปด้วยนะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานในดันแต่ละดันนะครับส่วนลิงก์ตัวละครนะก็เหมือนเดิมอันนี้ใช้ได้ทุกประเภทเลยผมเน้นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักนะครับก็ลด cooldown ที่ติดความแรงแบบนี้นะครับได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งความแรงต่างๆนะครับอันนี้ก็ใส่ใช้งานได้ทุก content เลยคุณจะใส่ในเรื่องของตีกิว Limit Breaker Quest ดันทั่วไปใส่ได้หมดไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมใช้งานนะครับผมให้ความสำคัญสองอย่างนี้เป็นหลักก็คือหนึ่งเลือดเต็มบวกค่าปฏิทั้งหมด ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สอง เมื่อโจมตีใส่ตัวละครติดเหน็บชา damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ยผมเสียดายนะอิจิโกะไม่มีติดมาให้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ต้องไปทำเพิ่มเอานะครับ ก็บวกความแรงมาให้ตัวของอิจิโกะเนี่ยเขาสู้กับเผ่ามนุษย์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ยิ่งสู้กับเผ่ามนุษย์ก็ทำให้เผ่ามนุษย์ติดเหน็บชาง่ายขึ้นนะครับพอติดเหน็บชา damage ก็แรงขึ้นนะครับ ผมเลยใส่ติดเหน็บชาเข้าไปนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ คุณจะใส่เป็นค่าบวก standard ก็ได้ไอ้ที่แบบบวกค่าพื้นฐานอะจะใส่เป็นบวก เอส พี ใส่เป็นบวก เอฟ ซี เอส ได้หมดนะครับ ถ้าเกิดค่า เอฟ ซี เอส เนี่ยผลรวมเนี่ยมันเกิน หนึ่งพัน หน่วย คุณตีติด cri แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการจัดเลย อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันหมดนะครับ ใช้ของแค่นี้เองจะใช้เป็นสร้อยจะใช้เป็นของพวกนี้ได้หมดนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของโบนัสน้ำหอมนะครับ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ อยากได้ความผิวเพิ่มอยากตีมุดดินอยากได้อะไร ปรับเปลี่ยนได้ตามสบาย แต่ที่ผมแนะนำที่ผมใช้งานประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะไกล สี่ ครั้งด้วยกันนะ เป็นการปล่อยคลื่นไปข้างหน้า สี่ ครั้งด้วยกันนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกท่าอะไรนะ แต่ว่าเท่กว่าเกสกะเทนโชเยอะ <laughs> และในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการโจมตี สอง จังหวะด้วยกันนะ เป็นการโจมตีข้างหน้าก่อนแล้วก็ยิงไกลๆอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ เป็นการพุ่งไปโจมตีกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของ skill ที่สามนะครับ จะเป็นการโจมตีทั้งจอแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของ อี เอ็กซ์ Move กันนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ Move ของ อิจิโกะ เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบนี้นะ เป็นการปล่อยออร่าโจมตีรอบๆนะครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยมันทำ damage ได้ cooldown ไว ห้าสิบ วิ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือจังหวะกดนะครับ กว่าเขาจะทำ damage ครบเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ สาม วินาที ถ้าเป็น content จับเวลาเนี่ยมันจะแบบ รู้สึกว่ากว่า damage มันจะครบมันช้าไปนิดหนึ่งนะ ต้องหาจังหวะใช้ดีๆนะ ใช้ตอนที่แบบไม่มี skill ผมมองว่าจะเป็นจังหวะที่คุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าเรากดไปทำ damage รอ skill ไปด้วยนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
照らせ。強行エイジン。
เราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมเล่นเนี่ยเป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster level สองร้อย มี super armor แต่อิจิโกะเนี่ยมันแรงและยิ่งเจอมนุษย์ก็ easy แถมได้โบนัสอีกคุณดูดิ ระเบิดหายเลย เอ้าอ๋อรอดหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ สามหาย <laughs> คือ skill อิจิโกะมันเท่มากนะ คืออิจิโกะเนี่ย หลายคนบอกว่าเสียดายไม่มีท่าระเบิด vortex อะไรอย่างมุ้นอย่างนี้ใช่ปะถามว่าถ้ามันมีอ่ะมันจะดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ skill สองอิจิโกะเนี่ยคุณอย่าด้อยค่า skill สองอิจิโกะเลย มันดีมากๆ มันกว้างคุณดูดิ มันกว้างนะ skill สองอิจิโกะเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่แบบ โหดอะถ้าไม่ใช่ skill vortex ระเบิดแล้วรวบเนี่ย skill สองแบบอิจิโกะแบบเนี้ยผมชอบ เพราะว่าอะไรมันกว้าง เนี่ยมันกว้างแบบมันเก็บได้อะเออยิ่งตีกิวนะ monster เป็นหมู่เนี่ยหายหมดนะครับ skill อิจิโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect เลยนะครับเพราะว่า skill หนึ่งก็ดีมันระเบิดสองรอบด้วยระเบิดก่อนข้างหน้านะรวบก่อนแล้วก็ยิงไปไกลๆนะคุณเห็นปะเออส่วน skill สองก็กว้างๆแบบนี้มันไม่ได้กระดึบอะแต่มันมีความกว้างอะนะมันเจ๋งมากนะครับที่ผมติดคือ อี เอ็กซ์ Move ถ้ามันดูแบบโง่ไปนิดนึง <laughs> มันเป็นการรวบศัตรูเนาะทำ damage แบบรวบนะแล้วก็ damage อะมีผมว่า damage มีนะแต่มันช้ามันช้าไปหน่อยกว่า damage จะครบเนี่ยสามวิเออสามสี่วิได้นะครับแต่ว่า cooldown เร็วอันนี้ผมมองว่าประสิทธิภาพในการใช้ อี เอ็กซ์ Move ให้คุ้มที่สุดนะคือคุณต้อง skill หมดเนี่ยแบบ skill หมดเนี่ยคุณไม่รู้จะกดอะไรแล้วคุณรอ skill คุณก็เดินไปแล้วก็กด อี เอ็กซ์ Move ใส่อ่าผมว่าอันน่าจะคุ้มสุดถ้าเกิดคุณจะไปเลือกใช้ระหว่าง อี เอ็กซ์ Move กับ skill สามอยู่อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันต้องดูแล้วแต่จังหวะถ้าไปตีกิลบอสหรือเลือดนิดเดียวคุณว่า อี เอ็กซ์ Move คุณปิดได้โดยที่ไม่ต้องเสีย skill สาม skill สองอ่ะก็กดไปนะครับแต่ถ้าเกิดบอสหรือเลือดแบบเยอะแล้วคุณไปเลือกกด อี เอ็กซ์ Move แทนที่กด skill สามอ่ะมันเสียเวลาอ่ะอันนี้น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับอ่ะเจอบอสแล้วแป๊บเดียว <laughs> พูดแป๊บเดียวเจอบอสเลยนะทำให้ตายเท่มากผมให้เป็นตัวละครทำให้ตายที่แบบมันเท่อะเนี่ยแค่เปิดมาก็เท่แล้วคุณดูดิมันมีออร่าอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างกับพระเจ้าเพราะแบบนี้ไงเลยได้เบิร์นฮิตทำให้ตายบวกสอง <laughs> และแม่งมี debuff มีลดเกราะด้วยอ่ะโอ้โหศัตรูนี่คือยุ่ยถ้าเกิดมีอ่อนแรงด้วยนะมันจะโคตร god เลยอยากให้มีมากสลับสถานะอ่อนแรงกับอิจิโกะเอาละต่อมาเรามาดูในส่วนของการตีกิลกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าเป็น content ที่ยากระดับต้นๆของเกมก็ว่าได้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันก็คือรูปแบบโซโล่ก่อนนะเอาอิจิโกะไป test damage คนเดียวก่อนว่าพาไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นรูปแบบทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบโซโล่กันก่อนนะครั้งนี้เป็นในส่วนของระดับ Nightmare พิเศษนะต้องใช้คำว่าพิเศษด้วยนะครับเพราะว่า monster เนี่ยมันถึกขึ้นกว่าเดิมเลือดเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วก็บ่อเนี่ยเป็นสถานะ plus นะครับต้องกันถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอิจิโกะมันกันอยู่แล้วนะก็เรียกได้ว่าเป็นการตีกิวที่เอามาขายตัวละครฉลองครบรอบสิบปีก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวไปดูแบบโซโล่ว่าจะเป็นยังไงนะอุปกรณ์ผมใช้ตามนี้เลยนะลิงก์เหมือนเดิมนะแล้วก็ในเรื่องของ ability น้ำหอมผมเอาเป็นในเรื่องของเลือดเต็มกับตีติดเหน็บชาแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเมื่อวานนี้ใส่เป็นติดอ่อนแรง <laughs> เออผมชอบไปติดภาพจำนะลูกกิวเซลผมว่าไปติดภาพจำแบบว่าอิจิโกะเนี่ยมันเป็นสถานะอ่อนแรงมันก็จริงนะผมไปติดภาพจำว่าเป็นอ่อนแรงจนกระทั่งแบบไปใส่น้ำหอมอ่อนแรงแทนอ่ะเออมึนเหมือนกันอ่ะไปดูกันนะครับว่าโซโล่ไปได้ถึงไหนอย่างน้อยขอจบสักห้า wave ก่อนนะครับมามาดูกันนะครับเออผมชอบออร่าอิจิโกะนะมันดูเท่ดีนะมีอะไรหมุนๆด้วยคิวหนึ่งโป้มเห็นไหมว่ามันถึกมากถึกจัดเลยนะอันนี้ถอยมาก่อนโอเคมาคิวหนึ่งโอเคสองโอเค หนึ่งต่อโอเคโอ้ย รอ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 ฮิเมะหายนะมันไม่คุ้มโอ้ไม่ดีเลยแบบเนี้ย เอ้ยหายแล้วน้อง คือถ้าเกิดอิจิโกะมันติดอ่อนแรงด้วยจะดีมากนะเอออยากให้อิจิโกะมีสองสถานะนะทั้งอ่อนแรงทั้งแบบ ทั้งติดช็อต อี เอ็กซ์ Move เนี่ยจริงๆ damage ก็มีนะ อี เอ็กซ์ Move อะนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ damage อะเออ อี เอ็กซ์ Move คือมี damage อยู่นะครับแต่ว่า มันช้านะข้อเสียคือมันช้าเออมันช้ามันก็เลยแบบ กว่าจะทำ damage ครบอะเนาะเออที่เพื่อนๆเห็นอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมมัน ดูไม่โหดเลยวะมันระเบิดไม่หายคือ อีกฝ่ายถึกกว่าเดิมด้วยนะครับอย่าลืมตรงจุดๆนี้นะเออศัตรูนี่คือแบบไม่ธรรมดานะครับตรงนี้ทำไม่ตาย เออถ้าไม่ถ้าไม่ตายผมกลัวว่าเราจะไม่จบ ห้า wave แรก <laughs> เออ นี่โอ้โหเท่เลยเกสกาเคนโชติด debuff ติดลดเกาะติดหลายอย่างเหลือเกินนะศัตรูหายไปเลยดีกว่า <laughs> โดนทั้ง debuff โดนทั้งลดเกาะนะแถมทำให้ตาย burn hit สองด้วยถ้าเกิดไปเล่นบิวแบบเลือดเต็มหมดเลยนะใส่ลิงเลือดเต็ม damage แรงขึ้นหมดเลยถ้ามาตายจะลดอ่ายกระดับขึ้นไปอีกนะครับแล้วถ้าเกิดใส่ลดเกาะอีกขั้นหนึ่งคือบอกเลยบอสโคตรยุ่ยแต่สมัยนี้มัน อาจจะทำไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะเออ มา เจอบอส อี เอ็กซ์ นะครับ รอ skill ก่อนขอปัดเป่าสัก หนึ่งหนึ่งตัวได้ไหมจะทันหรือเปล่าดูทรงน่าจะทันยากอยู่นะเอ้ยได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะเนี่ยโอ้ไม่ทัน โอ้โหเกือบ เกือบเป่าไปได้หนึ่งตัวอือหือ ไม่เป็นไรนะอันนี้โซโล่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ทางนี้ตีกิวมันยากกว่าปกตินะบอสมันถึกนะครับอันนี้มันถึกนะมันถึกกว่าปกติคุณจะเอาการตีกิวครั้งเนี้ยเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะครับคุณจะมองว่าเฮ้ยอีจิโกะแม่งไม่ค่อยเก่งเลยว่าตัวอื่นแม่ง โซโล่ไปได้ไกลกว่าเอ็กต้าหนึ่งแต่อันนี้คืออย่าลืมว่าอีกฝ่ายเลือดเยอะกว่าปกติถึกกว่าปกติด้วยนะครับ เอาละเพื่อนๆต่อมาเรามาดูในส่วนของแบบทีมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอพามาดูของอิจิโกะนิดนึงนะเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าผมจะใส่ของผิดด้วยนะผมไปใส่กระสอบทรายนะเออไอกระสอบทรายเนี่ยมันบวกความแรงโจมตีประชิดนะครับอิจิโกะเนี่ยตีไกลเออผมไปติดภาพจำอีกแล้วไปจำว่าอิจิโกะมันตีใกล้ <laughs> นะอันนี้โดนภาพจำหลอกหลอนนะตอนแรกก็จำสถานะผิดอันเนี้ยไปจำอ่าระยะตีผิดอีกด้วยนะเท่ากับตาเมื่อกี้แบบโซโล่นะ ผมเนี่ยของหนึ่งอย่างเนี่ยเสียเปล่าเลยได้แค่ออฟลองนะได้แค่พลังกดวิญญาณแต่ว่าออฟหลักเนี่ยการโจมตีระยะประชิดเนี่ยหายไปนะเพราะว่าโกะเนี่ยเขาตีไกลนะครับก็เท่ากับว่าเมื่อกี้โซโล่ถ้าเกิดใส่ของถูกเนี่ยอย่างน้อยมันจะพาผมจบเอ็กต้าหนึ่งได้นะครับเพราะเมื่อกี้บอสเกือบตายเนาะเอ็กต้าหนึ่งผมว่าถ้าเกิดใส่ของถูกเนี่ยน่าจะไปไกลเกินเอ็กต้าหนึ่งนะอย่างน้อยๆคือเอ็กต้าหนึ่งตายแน่นะครับเมื่อกี้คือต้องขออภัยด้วยใส่ของผิดนะ เออบางทีผมก็มึนๆเหมือนกันนะอ่ะแล้วก็สล็อตที่สองนะครับผมใช้เป็นเจ้าเทนจิโร่นะครับเทนจิโร่ผมทำ ability น้ำหอมคือเลือดเต็มนะครับกับ กันแช่แข็ง นะครับเพราะว่าบ่อเนี่ยมันแข็ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวเทนจิโร่เนี่ยมี passive กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต้องทำให้ถึงสองร้อยผมก็เลยทำ ability น้ำหอมกันแช่แข็งแล้วก็ใส่ลิงก์ลูเคียนะครับได้กันแช่แข็งอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับบวกความแรงโจมตีปกติก็ match กับเทนจิโร่พอดีเท่ากับเทนจิโร่จะไม่เจอบ่อแข็งพัสสามารถยืนแช่ได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์ทั้งสองใส่เป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรงไปนะครับเพราะว่าความแรงจากโจมตีปกติเทนจิโร่มันล้นอยู่แล้วนะก็เลยเน้นในเรื่องของเลือดเต็มพยายามย้ายเทนจิโร่เลือดลดซึ่งไม่ยากเพราะอิจิโกะทำช็อตได้นะครับส่วนเคนเซนะเออชูเฮไม่ใช่เคนเซไอเนี้ยเอามา sup อิจิโกะเอามา boost อิจิโกะโดยเฉพาะเพราะว่ามี ability ส่งเสริมให้ตัวละครสีส้มมันแรงขึ้นถ้าตีใส่ติดสถานะปกตินะครับหรือความแรง skill ก็ตามนะครับแล้วก็ใส่ลิงก์สองอย่างไปด้วยคือลิงก์บวกความแรงโจมตีปกติให้กับเทนจิโร่กับลิงก์อิจิโกะมุเกนสึบวกความแรง skill ให้กับอิจิโกะสีส้มสิบปีนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะทีมนี้จัดแบบง่ายๆ basic เลยก็แค่แบบ มันติดแข็งก็ทำกันให้มันจบๆไปนะอ่ะ มาดูกัน มามาถึงผมยิงปืนใหญ่อาร์มสตองก่อนเลยนี่ แดไปยิงต้มสองหาย <laughs> สาม ปั๊มหนึ่งหายเออตรงนี้ไม่รู้ทำอะไร อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ก่อนแล้วก็สองโอเค นะหาย หายแล้วถอยเข้ามาก่อนไม่มี skill หนึ่ง สาม หาย สอง หายไหมเทนจิโร่ตีเร็วโอเคหายนะเร็วกว่าตอนที่ผมเล่นครั้งก่อนเพราะครั้งก่อนตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมใส่เป็นในเรื่องของตีติดอ่อนแรงแรงขึ้นนะมันตลกมากนะอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นติดช็อต มาเจอ อี เอ็กซ์ เอ้ยเหมือนผมลืมกดทำให้ตายปะ โอ้ถ้าเกิดผมกดทำให้ตายเร็วกว่านี้ด้วยนะเออเมื่อกี้ผมหาจังหวะกดไม่ถูก เออถ้าผมกดทำให้ตายเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับไอ้ตรงจังหวะนั้นน่ะ นี่ยิงไป skill สอง หนึ่ง ulti โคตรเท่ทำไมตายเท่มาก อ่ะอยากเรียกเป็นอิจิโกะร่างพระเจ้าเหมือนกันนะ <laughs> เท่เหลือเกินนะตีปกติก็เท่ skill สามจบๆปะโอ้โหนี่ แสงส่องดังพระอาทิตย์เออ โหดไหมแบบทีมนี้คือ easy นะเพราะว่าตัวมันมาช่วยซับ damage ด้วยมีไอ้เจ้าชูเฮมีเทนจิโร่มาช่วยซับอีกเทนจิโร่นี่ทั้งช่วย damage ทั้งช่วยซับ damage จาก ability super boost เข้าไปอีกนะคือโหดมากๆนะอิจิโกะนี่แบบโหดจัดเลยอันเนี้ยคุณลองคิดสภาพดูมันเป็นตีกิวที่ยากกว่าปกตินะมันถึกกว่าปกติเลือดเยอะกว่าปกติแต่ ใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบหกวินะเล่นดีๆเนี่ยเผลอๆเร็วกว่านี้เยอะด้วยนะอันเนี้ยผมยังเล่นไม่ perfect ยังเล่นไม่ดีพอด้วยนะถ้าเกิดเล่นแบบ คนเล่นเก่งจริงๆเอาจริงๆจังอะผมว่าน่าจะไปไกลได้กว่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดไปเจอแบบปกติที่มันไม่ได้ถึกมากอะผมว่าโอ้โหห้าสิบวิไม่เกินจริงนะ
照らし守る。
これが今の俺の力だ。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุโรซากิอิจิโกะเวอร์ชันฉลองครบรอบ สิบ ปีนะต้องบอกเลยว่าอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์นะครับความเก่ง เก่งเลยภาพรวม gameplay สำหรับผมนะผมถือว่าดูดีมากนะครับใช้คำว่าดูดีมากเลยนะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับเพื่อนๆทุกคนนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยกให้ skill สองที่มันระเบิดแล้วก็ไล่รวบศัตรูดีที่สุดอ่านั่นผมเห็นด้วยมันดีจริงๆแต่ว่า skill สองของอิจิโกะเนี่ยมันไม่แย่เลย นะครับไอ้ skill ระเบิดแล้วรวบเนี่ยผมชอบตรงมันระเบิดมันมี damage แล้วมันเคลียร์ monster หมู่กว้างได้นะครับซึ่ง skill สองของอิจิโกะเนี่ยมันก็เคลียร์ monster กว้างได้นะครับ skill หนึ่งก็ดีด้วยนะครับระเบิดแล้วก็ไปข้างหน้าด้วยนะความไกลความกว้างมีนะ skill สามกว้างแบบเห็นได้ชัดแล้วก็แรงด้วยนะครับอิจิโกะเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะส่วนตัวเนี่ยผมให้เป็นตัวละครแบบ top top เลยสำหรับคุโรซากิอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับความลงความแรงภาพรวม gameplay ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากให้มีเพิ่มตามที่บอกก็คือในเรื่องของสถานะอ่อนแรงนะอยากให้แบบมีสองสถานะนะเออไม่รู้ว่าโลกไปหรือเปล่า <laughs> นะไม่เป็นอ่อนแรงก็เป็นลูกกินก็ได้เพราะตัวของอิจิโกะเนี่ยเขามีเงื่อนไขคือต้องเลือดเต็มเนาะมันถึงจะ full มากๆนะครับแต่ตัวอิจิโกะไม่มีเพิ่มเลือดผมอยากให้อิจิโกะเนี่ยมีลูกกินก็ได้นะถ้าเกิดมีลูกกินมันจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้นะครับตัวสิบปีไม่มีตัวไหนมีลูกกินเลยนะครับซึ่งแตกต่างจาก หลายๆปีมานี้นะเพราะว่าหลังๆเนี่ยหลายๆปีมาเนี่ยเขามีลูกกินติดหมดเลยนะครับทำให้แบบมีการฟื้นฟูเลือดได้แต่ว่าสองคนนี้อย่างอิจิโกะกับลูเคียไม่มีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะหลังๆเราไม่ค่อยเสียเลือดอยู่แล้ว <laughs> เราเน้นตีตีให้ศัตรูสลายนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นละตอนที่ผมไป test ในการตีกิวนะครับตามที่บอกตีกิวรอบนี้เนี่ยมันยากกว่าปกตินะความถึกความแข็งของบอสมันเยอะนะครับขนาดผมเอาไปโซโล่ใส่ของผิดนะปล่อยฮาไปใส่ของผิดไปใส่ของตีใกล้ไปยังเคลียร์ไปถึง wave อี เอ็กซ์ หนึ่ง เลยนะครับถ้าเกิดของผมถูกเนี่ยผมว่าน่าจะทะลุ อี เอ็กซ์ หนึ่ง ไปได้ชนะบอส อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะได้อยู่แล้วนะครับส่วนสองไม่มั่นใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับเอ้ยไม่มั่นใจว่าจะปิดสองได้หรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าตัวเนี้ยโหดมากๆตีกิวคือสบายนะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดการตีกิวกลับไปเป็นแบบปกตินะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเอามาดักสิบปีนะเอามาแบบให้มันยากเป็นพิเศษนะครับถ้ามันกลับไปแบบปกติเนี่ยที่มันไม่ได้ยากแบบพิเศษแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าโคตรสบายนะแทบหลับตาเล่นได้ <laughs> damage รุนแรง gameplay เล่นง่ายนะตัวเนี้ยผมว่า gameplay เล่นง่ายมากนะครับมันมีความกว้างอ่ะตัวไหน skill กว้างๆอ่ะเล่นง่ายหมดนะครับคุณไม่ต้องไปเข้าระยะสุ่มเสี่ยงนะตีๆไปเดี๋ยวศัตรูก็หายนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับคุโรซากิอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนบอกกันได้นะครับไม่แปลกนะที่คุณจะไม่ชอบนะบางทีคุณอาจจะไม่ชอบบางส่วนมันไม่แปลกนะครับมันขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนนะครับผมรับความคิดเห็นของทุกๆคน นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของรีวิวลูเคียเดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้นะครับก่อนจากกันฝากกันไปด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ